เห็นบ่เวลาวันนั้นมันตกอันนี้ออกอันนี้กับพังดีดขึ้นตัวมึงสิไหวอย่างท่านี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ
สวัสดีพี่น้องครับแฟนแฟนคลับนะครับมื้อนี้ สองคนครับมา
<chuckles>
บอกข่าวมาแจ้งมาฝากให้พี่น้องมา อีกหนึ่งช่องทาง
แม่นแล้วค่ะหนึ่งช่องทางติดตาม
นะครับ แม่นครับ
ของ
ติดตามของพวกเฮานะครับทีมงานคำผุนร่วมมิตรนะครับนั่นก็คือช่องของ
ค่ะ
น้องบาสนะครับ
แม่นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ปัทมนันท์ Official นะครับหรือว่าเป็น ช่อง YouTube ใหม่นะครับเพิ่งเริ่มเฮ็ดได้ มื้อที่5นะครับ อัพไปแล้ว3คลิปนะครับเป็นคลิปของการเยี่ยมชม อาณาจักรของพ่อเอะระเบียบวาทศิลป์นะครับเราก็ไปเบิ่งของพ่อดาบสอนะครับทางปฐมบันเทิงศิลป์
แม่นแล้วจ้า
นะครับ กำลังงูป่าครับผู้ตัดคลิปกับนุ่มเดียสลั่นนี่แหละเป็นคนตัดนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าว่ากันนะครับ ถือว่าเป็นการโปรโมทช่องของน้องบาสเอง
แม่นค่ะพี่น้องค่ะเพิ่งหัดเฮ็ดนะคะ
นะครับ
พี่น้องผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องนำเด้อมือใหม่หัดเฮ็ดค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ บ่ว่าสิเป็นคลิปนะครับอาจจะมีคลิปให้พี่น้องเบิ่งแน่ นะครับหลากหลายเรื่องเล่าวติดตามศิลปินคำผุนเพราะว่า
ค่ะ
คนก็ถามมาหลายว่า
ช่วงโควิดนี่เฮ็ดอิหยัง
เฮ็ดหยังแน่นะครับแล้วก็พระเอกนางเอกเพิ่นเป็นจั่งใดแน่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นโอกาสดีในช่วงโควิด นะครับก็เลยมาฝากช่อง
จ้ะ
นะครับมาฝาก เรื่องราวต่างๆให้พี่น้องติดตาม นะครับให้พี่น้องเบิ่งแยงจักช่องหนึ่ง นะครับจักช่องหนึ่ง นะครับเพราะให้ได้หาคิดฮอดคิดถึงกัน
แม่นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
นะครับ บ่ว่าสิเป็นแฟนเพลงแฟนคลับนะครับทุกๆช่องทางแต่ว่าเฮาก็เพิ่มมาให้พี่น้องนะครับนั่นก็คือช่องทางของ YouTube น้องบาส ปัทมนันท์ Official
หรือว่าพี่น้องอยากให้น้องบาสกับพี่เดียเนี่ย ไปเฮ็ดคลิป ของพระเอกนางเอกคนใดนะคะ
ครับ
พี่น้องก็สามารถคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ
นะครับ ตอนนี้กับพาพี่น้องย่างมาที่บรรยากาศนะครับบรรยากาศอยู่ทงครับพี่น้องตรงไงตรงหน้า
ทงไฮ่ทงนาค่ะพี่น้องค่ะ
เพราะว่าเฮาไปไสไกลบ่ได้นะครับเฮาไปไสไกลบ่ได้
คันสิออกไปไกลกะโควิดค่ะพี่น้องย้านโควิดนะคะ พี่น้องค่ะ
นะครับ
ก็ต้องอยู่เลาะๆบ้านม่อๆแม่ๆไปบ้านออกมาหน้าไปหน้าออกมาบ้านนี่แหละพี่น้อง
แม่นครับก็คือกิจวัตรเฮาตัวนี้ไปไสบ่ได้นะครับไปไสบ่ได้
ค่ะ
อันหน้านี่ก็หน้าผู้อื่นดอก
โอ้ยเฮีย แม่
นะครับหน้าผู้อื่น
ตีห้อยอยู่พุ่นค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ อันหน้าเจ้าของเนี่ยจ้ากอยู่ใสนะครับอันนี้มาอาศัยหน้าลุงนะครับที่มาพาพี่น้องมาย่างเบิ่งบรรยากาศ
จ้ะ บรรยากาศตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วค่ะพี่น้องเสียงเขียดจะน่าจ้องแกงจ้องแกงอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ย้ำให้พี่น้องว่านะครับนุ่มเดียกับน้องบาสมื้อนี้มาฝากช่อง นะครับมาฝากช่องกับพี่น้องนะครับทาง YouTube นะครับน้องบาส ปัทมนันท์ Official นะครับ
แม่ละจ้า
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนนะครับให้มีกำลังใจ นะครับในการเฮ็ดคลิปนะครับในการอัปเดตความเคลื่อนไหวแต่ละมื้อนะครับพยายามสิสร้างคลิปให้พี่น้องมื้อละคลิป2คลิป3คลิปนะครับอาจจะมีเรื่องเล่าวต่างๆหรือว่าอาจจะเป็น อิหยังก็แล้วแต่แต่ละมื้อนะครับสีมานำเสนอให้พี่น้องเบิ่ง นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากให้พี่น้องนะครับซอยเป็นแรงขับเคลื่อนอีกตัวหนึ่งนะครับซอยผลักดันตรงนี้นะครับถือว่าเป็นน้องไม้ยี่หลีแห่งปี 2021 นะครับในปีนี้นะครับน้องบาส ปัทมนันท์ Official นะครับฝากน้ำแน่ นะครับเอาวันนี้น้องบาสมาฝากช่องจักหน่อยฝากช่องจักหน่อย นะครับฝากช่องกับพี่น้องจักหน่อยนะครับก่อนสีผ้าพี่น้องไปเบิ่งการเฮ็ดลาบเป็ดมื้อแลงลาบเป็ดด้วยครับ
ค่ะ พี่น้องคะการน้องบาสกาขอฝาก ช่องปัทมนันท์ Official นะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องน้ำเด้อพี่น้องเด้อฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
พอกันมื้อแลงลาบเป็ดครับ
แม่จ้า
โอ้อยู่แต่มันลงไปเกี่ยวบ่ได้อันนี้พากูดีดขึ้น มึงบ่ต้องคม เอากูนี่ไหมนี่ไหมอยู่ท่านนี่ไหม
พระเอกเจมส์โชว์โตนะจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้อง 18 บวงไหนหนากูเล่นไหม
ทางนั้นกำลังสุมอ้อยพี่น้อง บรรยากาศสุมอ้อย สุมอ้อย เลิกปะเนี่ย เป็นจังไหนครับพี่น้องบรรยากาศเสียงนกเสียงกาค่ะพี่น้องเสียงเขียดจะน่า ตอนนี้ประมาณ5 โมงถึง6 โมงแรงแล้วจ้ะอันนี้ก็สิเป็นหน้าปังเพิ่น ท่านนั้นก็สิเป็นฟังซีได้ค่ะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังสุมอ้อย ท่านนั้นก็สิเป็นตะฟังซีจ้ะ น้ำอยุสานี่ หัวตะแต่ขุดหัวตะแล้วค่ะพี่น้องสูบน้ำอยูซี่มาใส่ค่ะ ค่ะหลังจากที่มาชมบรรยากาศแล้วมื้อแลงค่ะพี่น้องมีที่เด็ดค่ะพี่น้อง ลาบเป็ดจ้า มื้อแลงจ้าพี่น้อง <laughs> บ่ต้องไปเบิ่งวิวทางหลังนะค่ะพี่น้อง คลิปนี้18บวกจ้าพี่น้องจ้า มื้อแลงจ้าพี่น้องลาบเป็ด มากินน้ำกันจ้า มาค่ะพี่น้องค่ะ ปาต้องโกยังมื้อแลงก่อนจะเข้าสู่เมนูลาบเป็ดค่ะพี่น้อง กับนางเอกอ้อมนางเอกวิวค่ะพี่น้องค่ะ ใครซื้อมาเนี่ย แม่ของเพื่อนจ้ะพี่น้อง รักกินจ้า มาพี่น้องหวานหวาน สีตัว บ้านๆค่ะพี่น้อง สดๆ ไม่ต้องแอปไปอะไร ไม่ต้องแอปตั้งแต่ใดทั้งสิ้น หันไปทางพอคว้าค่ะพี่น้อง สองมือขวาดาไปยังแซง ไปกับพี่ทุน อาคลิปเนี่ย เจ้าไปใช้เนี่ย
ลาบเป็ดแต่ได้กินง่ายไหมครับเนี่ย
อีก ชั่วโมงหนึ่งครับผมพอดีกินข้าวค่ำ
ค่ะ
สวัสดีครับ ลืมไป มาเด้อลาบเป็ด
มื้อนี้ลาบเป็ดครับพี่น้องเฮาครับมื้อนี้ลาบเป็ด
อยู่ทงอยู่ทาต่อไปมันก็จะเป็นบ้านนั่นแหละครับผม
นะครับ นะครับ
ตอนนี้เขากำลังปรับปรุงพื้นที่อยู่
ถือว่าเป็นปฐมฤกษ์
ในอนาคตมันใกล้
ในการฉลองหาทรัพย์ ของช่องนะครับผม
ฉลองไอ้ ฉลองอะไรน้ำแน่น่ะฉลองโซลาร์เซลล์
ฉลองโซลาร์เซลล์มื้อนี้มาติดตั้งไฟนะครับ
ครับมือ
ต่อไป
อีกสองมือก็จะมีห้องน้ำดอก
อนาคต อนาคต
ของน้ำบ่อืดกับพูล่ะ เดิน
ครับตอนนี้เราก็ เถียหนัง
ช่องเขาเป็นช่องบ้านๆนะครับช่องบ้านๆว่ามีอย่างมากมายนะครับ
มาเด้อลาบเป็ดเด้อ
ติดตามชีวิตแบบไกลอีหลี แบบ ก็จังพี่น้องมายืนอยู่น้ำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปมาสิเบิดอีหลีจ้ะประเดี๋ยว เบิดก่อนแล้ว เบิดก่อนเพิ่นจะมาถามหา
ยัง โอ้ย
ไม่ยัง
คุณแม่คุณแม่เอาไปมุมคุณแม่เสียน
เอามาไก่
เอาไปมุมคุณแม่
ไม่ยัง
ตอนนี้กำลังพักกันสร้างห้องน้ำ
ห้องน้ำจำลองไปก่อน
ห้องน้ำจำลอง
มองเงี้ยวผู้ใด
อันเป็ดเขาเนี่ยไม่ได้ใส่เป็ดเนี่ย
เป็ดไอ ขอโทษที่ครับเป็ดสดบ่มีเป็ดบ้านเขาน่ะนะ
เป็ดซี
หาซื้อยากอันนี้ก็เลยได้ไปเป็ดอยุทท็อป ครับ
โอ้โหกินเป็ดห่างตัวได้ไหม
เป็ดห่างแต่ว่าเอามาขายอยู่ทุง <laughs> เอามาเห็ดอยู่ทุง เพราะว่าเป็ดบ้านมันหายากครับสู้มันเนี่ย เพิ่นบ่ค่อยเลี้ยง
ใส่มั้ย
ผู้เพิ่นเลี้ยงเพิ่นก็ขายออกไปแล้ว ตอนนี้กำลังเถียหนังออกครับเถียหนังออก
ชอบเลยจ้า ลาบเป็ดจ้ะพี่น้อง แล้วก็ซดน้ำ ห้องน้ำยังมันคือสมัยตะกี้แต่ไม่เต้าหัว เยี่ยวหรือขี่จ้ะ
มื้อนี้ครับพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศครับ การที่มาออกมานอกหรือว่านอกสวนนอกทงครับวันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวนะครับ มาลาบเป็ด นะครับลาบเป็ด ตามที่ได้บอกไว้ตอนนั้นไม่ได้ละลาบเป็ดแต่ว่าเขาก็ได้เฮ็ดตอนนี้เพราะว่าไฟเขาก็มานะครับ
ค่ะ นี่ไฟห้องค่ะพี่น้อง อันนั้นก็ไต้แมงจ้า อันนี้
ระบบโซลาร์เซลล์ครับ
นายสร้างค่ะนายสร้าง
ลุงใหญ่
อันนี้
คำผุนร่วมมิตรครับ
ลุงไงคำพูดเรามิตรจ้าพี่น้อง อันนั้นก็คุณป้านะคะ อันนี้เป็นพ่อกับแม่ของพระเอกเจมส์กับพระเอกจุ้ยและของนางเอกแจนเด้อพี่น้องเด้อ
มาครับมาครับผม
อันนี้ก็จะเป็นพี่ชายรองนะคะ ลุงการจ้ะพี่น้อง
มีการบ้างอยู่นะ
นางเอก เสียงผู้ใดมาล่ะคือเป็นมิดๆคือเป็นโอ้
ไม่ได้กินเลย
ก็บ่หลังมันเนี่ยลูก
ดูในหนังมาครับ